สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวน้ำตกคลองลานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ครับผมเดินทางจากนครสวรรค์จากบ้านไปประมาณสัก100 กิโลก็ถึงนะครับ120 โล130 โลประมาณนี้นะครับ นี่ฮะหน้าบริเวณหน้าอุทยานก็จะมีประมาณนี้ครับมีที่จำหน่ายบัตร จำหน่ายตั๋วนะครับนี่ครับ ทางเข้าวันที่ผมไปคนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับและหน้า ตรงข้ามนะครับก็จะมีของขายเข้าไปเราก็ตุนเสบียงก่อนครับซัดไก่ไป1ตัวข้าวเหนียว3ห่อนะครับไข่ปิ้งจัดไปเต็มข้อครับเต็มแม็กแล้วเราก็ขับรถเข้ามาประมาณสัก500 เมตรนะครับ
กางเต็นท์
แล้วก็ไม่สามารถขึ้นไปจอดตรงที่เขาให้จอดด้านบนได้นะเนื่องจากรถเยอะมากๆครับผมเลยจอดไว้ระหว่างทาง เดินขึ้นไปอีกประมาณ300 เมตรนะครับก็จอดไว้แล้วก็เดินเลาะริมแม่น้ำที่เขา ทำสะพานไว้ให้นะครับจะเห็นได้ว่ามีผู้คนเนี่ยมาปูเสื่อนะครับเอาโต๊ะมาตั้งนั่งริมน้ำริมธารกัน เต็มเลยนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุด
น้ำแดงน้ำเหมือนสนิมเลย
นะครับแล้วก็น้ำที่นี่เย็น สบายนะครับ อากาศดีไม่ร้อนมากและในส่วนของน้ำตกเขาก็ห้ามนำ เครื่องดื่มหรือว่าอาหารเข้าไปนะครับเราก็เริ่มเดินเข้าไปนะครับนี่ฮะระหว่างทางเดินเข้าไปตรงนี้อีกสักประมาณ200 เมตรได้ปะประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็เดินไปจะเห็นได้ว่าผู้คนหนาแน่นมากนี่ครับแล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วครับน้ำตก จากด้านบนครับ เดินตามไปเรื่อยๆครับ เนี่ยตอนนี้ไอเย็นออกมาแบบอากาศร้อนแทบไม่มีเลยเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็เดินตามทางที่เขาให้เดินไปนะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเห็นผู้คนอยู่ตามร่มไม้ตามอะไรเต็มหมดนะครับช่วงนี้ นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นเด็กเล็กแดงคนแก่มีมาครบนะครับวัยกลางคนมีเต็มหมดนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดของเขานะครับนี่ฮะ เขาก็เดินมาแบบนี้กันครับ เห็นไหมครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับน้ำตก นี่ฮะมาถึงแล้วถ้าไม่เล่นน้ำตกก็จะมาไม่ถึงน้ำตกนะครับเลยพาน้องอันดาขี่คอไปแบบนี้ครับไปเล่นน้ำตกครั้งแรกของน้องอันดา ไปให้ถึงสักทีครับพอถึงเสร็จเล่นสะใจแล้วก็ นี่ครับกลับแล้วไปหาที่นั่งกันดีกว่านะครับแล้วผมก็ออกมาหาที่นั่ง แถวๆที่จอดรถนะครับ ก็มาเจอที่เหมาะๆแล้วก็สามารถเอาเสื่อไปปูเอาเก้าอี้ไปตั้ง ได้เลยนะครับนี่ฮะ ที่ที่ผมอยู่นี่เป็นที่ผมว่าเหมาะสุดแล้วสำหรับผมนะ นี่ฮะแล้วอากาศเย็นเอาเก้าอี้ไปตั้งริมน้ำแล้วห้อยขาจุ่มน้ำกินอาหารสบายใจเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นปูเสื่อกินส้มตำกินข้าวเหนียวไก่ย่างนี่ครับเย็นเจี๊ยบ บอกเลยอากาศดีมากๆ ถ้าฝนยังไม่ตกผมจะยังไม่กลับนะครับ ผมนี่กลับก่อนกำหนดนะครับ เพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดเริ่มหนาเม็ดขึ้นมา ผมก็เลยรีบเก็บ
ทำไมน้ำมันเป็นสีนี้อ่ะ
นะครับ แล้วกลับบ้านเสียดายนะครับ เดี๋ยววันว่างๆเราจะไปหาสถานที่เที่ยวกันต่อนะครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อไปนะครับ คลิปต่อไป คลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ